โอ้ย ไม่ยอม ไม่ต้องรีบลงขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อกี้พอยกหลุดไปตัวแล้ว
อุ้ย
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเล่นไปเรื่อยเดี๋ยวไม่ได้แล้วเดี๋ยวค่อยๆ เมื่อกี้พอยกหลุด ปะโอครับปะโอบอกเขาด้วย
โอครับอุ้ยย้อนย้อนย้อน โอดำครับโอดำอุ้ยขึ้นอยู่นู่นเนี่ย
เล่นเล่นให้มันนิ่งเลยลูกเล่นให้หงายท้องเลย
มันไม่สู้แล้วอ่ะ
มันจะมาสู้ตอนเห็นเรือ
เอาเอาเอา อุ้ยอุ้ยหัวเรือหัวเรือ
มันจะมาสู้ตอนเห็นเรือเมื่อกี้ก็เอาแบบพลาดท่าตรงนั้นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ระวัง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  แต่แล้วมันจะมีแรงตอนหัวเรืออีกที
โอ้โห
แข็งแรงปะล่ะ
ไม่ขึ้นแล้ว
เออมันจะมาสู้ตอน
มันชอบมุดใต้ท้องอะเนาะ
หาที่หลบเลย ทีนี้หนูโยกให้ดีกันระวังเข้าสมอง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแป๊บเล่นให้เล่นให้อ่อนไปก่อน เล่นให้ยอม ไม่ยอมไม่เดี๋ยวหลุดอยู่ที่พ่อหลุดตัวเนี่ย ตัวหนูตัว ยอมยัง ยังไม่ยอมใช่ไหม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยังไม่ยอมยังไม่ยอม
เออ เบรกแข็งไหมเปล่าไม่แข็งใช่ไหม
ไม่แข็งไม่แข็ง
ทีพอพลาดจะยกแม่งหลุดไปทิ้งแล้ว เออเล่นให้หงายท้องไปเลย เล่นไปเลยเล่นไปเลย เล่นจนมันยอมอ่ะ เอาให้สนุก อย่าให้เบรกแข็งนะ พี อี เราเล็กนะ พี อี ศูนย์แปด เอ้ยคันนี้ก็แจ๋วที่หว่ามันจะสู้กับโอได้ที่หว่า
อุ้ยงัดท้องเรือไปเมื่อกี้อะเนาะ
เล่นให้ยอมไม่ยอมเดี๋ยวหลุด ขึ้นเดี๋ยวตามมา เดี๋ยวยกเครื่องก่อนเดี๋ยวแม่งเข้าเครื่อง
โอ้วิ่งลงไปอีกสิบเมตร
เดี๋ยวก็ดู โอ้ยไป เบรกมันอ่อนปั๊มมันไม่ขึ้น ปั๊มเก็บปั๊มเก็บ มือเข้ามือ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเห็นเรือเดี๋ยวตกใจแป๊บ
โอ้โห
โอ้
โอ้
ตลอด
ย
เนี่ยเนี่ยจังหวะจังหวะมันรอต้องเอาให้อยู่ เออกดแล้วปั๊มเร็วกดแล้วปั๊มเร็ว เอาให้หงายท้อง เอาให้หงายท้อง หงายขึ้นมา ตักแม่ง ตกปลาตรงหูตรงหูก็ลืมอ่ะเอ้ยจ่าดูไว้แล้วนะ
โอ้ย
แดดมันส่องตามองไม่เห็น โอ้โอ้
โอ
อื้ ม
โอครับ
โอ้ครับ
ไปต่อ